ครับสวัสดีครับ มาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาดู โคกหนองนาโมเดลของพชนะครับ ที่ได้ขุด เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพาดูพาชมผลงานนะครับ ว่าเราขุด อะไรบ้างครับ นี่นะครับ สระตัวนี้นะครับสระตัวนี้ความลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะพี่น้องนะ สระตัวนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ สระตัวนี้ความลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ นี่ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยครับ เกินครับ ความลึกเกินครับ คลองตัวนี้นะครับ คลองเชื่อมต่อระหว่างสระนะครับ คลองตัวนี้จะอยู่ความลึกที่ 2 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ เกินนะครับ เกิน 10 เซนนะครับ พี่น้องจะเห็นถ้าผมได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดู ไอ้ ถ้าที่ผมได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนะครับ ช่างจะยิงระดับชั้นเบิร์มทุกชั้นเลยนะครับ ชั้นบนนี่ก็ต้อง 2 เมตรนะครับ ชั้นล่างนั้นก็ต้อง 2 เมตรนะครับ ก็ต้องให้ได้นะครับ แต่ก็ ผ่านนะครับ เพราะว่าผมก็ขุดเผื่อไว้ทุกชั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ ตรงกลางครับ แทบจะไม่มีทางเข้านะครับ ทางเข้าเหลือเล็กนิดเดียวนะครับ ครับ เดี๋ยวก็มาดูสระลูกนี้นะพี่น้องสระลูกนี้ความลึกก็อยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ เกินไปความลึกเกินไป 50 เซนนะครับ ชั้นเบิร์มนี้ก็ ความลึกเกิน 10 เซนนะครับ มันจะแต่งยากหน่อยนะพี่น้อง แต่ง slope ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า พื้นที่จำกัดนะครับ แคบนะครับ ก็พอเก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ เจ้าของก็พึงพอใจนะครับว่า บางคนเขาก็ไม่ได้เก็บนะครับ ไม่ได้เก็บขอบไม่ได้เก็บอะไรให้ครับ ไม่ได้มีชั้นเบิร์มให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นความพึงพอใจของเจ้าของนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลุมขนมครกนะครับ หลุมขนมครกก็ความลึกอยู่ที่2เมตร50นะครับ แต่ว่าเราก็ขุดเกินให้นะครับ คลองนี้ก็ เมตร50ครับ เราก็ขุดเกินให้ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหลุมขนมครกอีก คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกนะครับ เพราะว่าดินมันเกินมาเยอะครับ เขาบอกว่าให้กองตรงกลางให้สูงๆครับ แต่ว่า ก็สงสารเจ้าของเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไป จะปลูกอะไรได้เนาะพี่น้อง บางทีเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ให้มันต่ำๆหน่อยดีกว่า เผื่อเขาปลูกหญ้าปลูกอะไร ทำกระท่อมกลางนาทำกระท่อมกลาง เกาะกลางก็ได้ ก็ยังดีกว่าครับพูนสูงๆแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ เหมือนพูนดินทิ้งไว้เฉยๆนะครับ สู้เอาดินมาทำเป็นโคกข้างนอกดีกว่าครับ ยอมเสียเวลาหน่อยครับ แต่ว่า ให้พึงพอใจทั้งเราและเขาครับ ใจเขาใจเราครับ อันนี้ก็เก็บไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ก็ปัดๆให้นะครับ แล้วก็เดินบทให้รอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ปัดเพิ่มอีก ตรงนี้ก็เราประมาณนี้แหละครับ1 ไร่ครับ พูดถึง แบบนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่า บางที่เนื้อที่พื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่าจากนี่นับจากขอบตรงนี้ไป ออกไปนู่น มันมีพื้นที่อยู่แค่20 เมตรนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะขุดคลองตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนให้ขุดต่อไปนู่นครับขุดคลองเป็นคลองออกไปฝั่งนู้นนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนได้นะครับมันน่าจะหยวนกันได้ไม่จำเป็นต้องทำตามแบบเสมอไปนะครับ แค่ความลึกความกว้างโอเค คลองความยาวได้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ พูดถึงตามความคิดของผมนะครับแต่ว่า มันอยู่ที่ดุลพินิจของช่างด้วยครับ เขาคิดว่าทำได้แต่เขาไม่ได้คิดถึงไง กระทบกระเทือน นาข้างๆนะครับบางทีเราก็อาจจะทำได้ครับ ก็ดูตรงนี้สิครับ เหลือเล็กนิดเดียวครับ นี่ แทบจะไม่มีทางเข้าไปตรงกลางนะครับ แคบมากครับ ถ้าใส่ดิน ระดับเดียวกันทั้งหมดนี่ บอกเลยไม่มีทางเดินครับตรงนี้ นี่ครับ ดูคันนาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่จริงไม่ใช่คันนานะพี่น้อง ตรงนี้จะเป็น คันล้อมนะครับ แต่ทำได้แค่นี้จริงๆครับ พื้นที่มันจำกัดครับ ก็ดูเอาครับ ถ้าดินมันพังนี่เดือดร้อนนะครับ นาข้างๆเดือดร้อนนะครับ ก็ พูดเล่าสู่กันฟังครับ เราก็ไม่มีสิทธิ์ออกแบบอะไรครับ มีแต่ ลงมือทำอย่างเดียวครับ ขุดอย่างเดียวครับ เพราะว่า เราไม่มีสิทธิ์ไปออกแบบอะไรกับ ช่างอยู่แล้วครับ เพราะเราไม่ใช่ช่างครับ เป็นแค่คนขุดนะครับ แต่เจ้าของก็บ่นหลายเจ้ามากครับ บ่นให้เราฟังครับว่าจะปลูกอะไรได้ครับ เหมือนขุดทิ้งครับ มีแต่น้ำรอบเลยครับ ก็ ผมก็มาบ่นให้ฟังนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิดสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ